โอเคครับผมโปรแกรม OBS แล้วก็ vmix นะครับ สองโปรแกรมนี้ก็เป็นประมาณทำ media ทำ present ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยแล้วกัน โอเค โปรแกรมแรกก็คือ OBS นะครับ ก็ดูตัวอย่างได้เลยปุ๊บนะกดไปกดมานะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนซีนนะครับ รูปผู้หญิงก็คือสมมติว่าเป็นกล้องนั่นเองนะครับนะ จะประมาณนี้นะครับ อีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ vmix นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบมีเสียตังค์นะครับ license นะครับ ก็เหมือนกันกับ OBS นะครับ สังเกตดู ด้านซ้ายเป็น preview ด้านขวาคือ output นะครับ ปึ๊บปั๊บมีวิดีโอนะครับ ส่วนรูปผู้หญิงนั่นคือกล้องนั่นเองนะครับ มองกันง่ายๆเลย ทีนี้มาดู output เลยนะครับ นี่ตัวอย่างแรกนะครับ เป็น vmix นะครับ นี่คือ 1 กล้อง1 present นะครับ ง่ายๆรูปผู้ชายคือกล้องส่วนอีกอันหนึงคือ presentation นะครับผม อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ทีนี้ใช้ 2 กล้องนะครับก็มี1 present เหมือนช่วยกันพูดนะครับ ช่วยกัน present นั่นเอง นะครับ โอเคนะครับ ก็โปรแกรมนี้ใช้ได้ทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับผม present ที่สถานที่จริงก็ได้นะครับทำเป็น stream ขึ้นออนไลน์ก็ดีอะไรประมาณนี้ครับผม ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ ก็แล้วแต่คนจะทำนั่นเองครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ยังไงเสียงพัดลมเขาเยอะไปหน่อยก็ขอโทษทีนะครับผม <laughs> แฮ่